สวัสดีครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นการสอนในเรื่องของการวางแนวโค้งนะครับ โดยในการออกแบบนั้นจะมีการวางแนวโค้งอยู่ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง vertical curve หรือโค้งทางดิ่ง สอง horizontal curve คือโค้งทางราบ โดยในคลิปนี้จะเป็น horizontal curve นะครับ โค้งทางราบ จะสอน สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง simple curve หรือโค้งวงกลม สอง spiral curve โค้งก้นหอย โดยขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือมาถึงก็ให้ไปเลือกตัว alignment นะครับ คลิกซ้ายที่เส้น alignment ของเราที่สร้างไว้แล้ว จากนั้นไปที่ geometry editor ครับ เพื่อให้เกิดหน้าต่าง alignment layout tool ขึ้นมา จากนั้นนะครับมาที่เครื่องมามาที่เครื่องมือ free curve fillet นะครับ เป็นการสร้าง simple curve แบบโดยการเพียงแค่กำหนดรัศมี พอเลือกเครื่องมือแล้วให้ไปเลือกที่เส้นสองเส้นที่เราจะสร้างโค้ง แต่ไม่จะถามว่าตัวโค้งเราอ่ะเป็นอยู่ในด้านมุมป้าน แนวเอ่ออยู่ในด้านมุมแหลมหรือมุมป้าน ก็ตัวตัว default เป็นมุมแหลมอยู่แล้วกด enter ได้เลย จากนั้นมันจะถามรัศมีโค้งของเรา ก็ซึ่งจะคือตัว R นี่นะครับ รัศมี หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวองศาก็ได้ในเรเดียน ก็กดตัว D อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่ากำหนดว่าองศาเท่าไหร่ ถ้าจะกลับไปที่ตัวรัศมีก็กดตัว R ครับ จากนั้นก็กำหนดรัศมีที่ต้องการจะออกแบบ อืม อันนี้ก็ฟรีสไตล์ว่าแล้วแต่คนว่าจะออกแบบเท่าไหร่นะครับ ลองสักเสียงห้าสิบแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวมาลองกันอีกครั้งครับ ก็กดไปที่ Free Curve Fillet ก็เลือกสองเส้น กำหนดรัศมี โอเค นี่ก็จะเป็นเส้นโค้งที่เราออกแบบมา จากนั้นเราจะมาลองสร้าง spiral curve ก็ให้มาที่เครื่องมือนี้ครับ free spiral curve spiral โดยในตัวโปร spiral curve ก็จะเป็นโค้งที่จะเป็นช่วงมีช่วงก่อนเข้าโค้งกับช่วงหลังเข้าโค้งครับ โดยที่เราสะตัวโปรแกรมจะให้กำหนดก็คือหนึ่งตัวรัศมีหรือตัวตัวองศาเหมือนสร้าง simple curve เมื่อกี้ แล้วก็จะให้กำหนดตรงช่วงตัว L ก่อนเข้าก่อนก่อนเข้า curve กับหลังออกจาก curve นะครับ ก็จะเป็น spiral in กับ spiral out ออก ก็มาที่เครื่องมือ อันนี้ครับ อันที่สี่ แล้วก็ Free Spiral Curve Spiral เลือกสองเส้น แต่ไม่ให้กำหนดรัศมีสักแล้วแต่ออกแบบนะครับ แต่ไม่ได้ถามช่วงเนี่ยครับ specific spiral in length ก็คือช่วงช่วงเข้าเท่าไหร่ โดยถ้าเรากำหนดช่วงเข้ากับช่วงออกไม่เท่ากัน มันก็จะแค่เป็นโค้งที่เป็น unsymmetric ก็คือด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็แล้วแต่ออกแบบนะครับ ว่าต้องการแบบไหน หรือกำหนดเท่ากันก็ได้ ก็จะให้มันเป็นแบบ symmetric อ่า นี่ก็จะเป็นการออกแบบ horizontal curve ทั้งหมดหรือโค้งทางราบทั้งหมดของเรานะครับ โดยเราสามารถดูข้อมูลทุกอย่างที่เป็นตัวเลขได้หมดเลย อยู่ให้กดตรงนี้นะครับ alignment grid view ครับ เนี่ยมันจะบอกบอกหมดเลยว่า ช่วงเส้นแนวตรงยาวยาวถึงเท่าไหร่ ก่อนเข้าช่วงโค้งเท่าไหร่ แล้วก็เส้นแนวตรงต่อไปเท่าไหร่ เนี่ยเนี่ย อันนี้ก็คือตัว R ที่เรากำหนดเมื่อกี้ก็คือตัวรัศมีของโค้ง ผมก็บอก delta angle start end เท่าไหร่ อันนี้ก็ตัวองศาที่ year of curvature การออกแบบโค้งแนวราบก็น่าจะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ